โครงใหม่เพราะตามันเล็กนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ตั้งโครงใหม่นะครับอย่าพยายามอย่าให้
ขอยินดีต้อนรับ
ออกมาไกลจากเครื่องเกินนะครับ
เข้าสู่เครื่องถักตาข่าย
ตัดทิ้งไปก่อนครับ
ตราหมาดำ
เพราะว่าตาสองนิ้วกับตานิ้วครึ่งระยะตาจะไม่เท่ากัน
<laughs> และ ตาข่ายเหล็กถักสู้ชีวิตตราหมาดำด้วยเมื่อกี้บอกเครื่อง
โครง ตัดหัวเหมือนเดิม
ถักตาข่ายสู้ชีวิตตราหมาดำเนาะลืมสู้ชีวิต ไม่สู้ชีวิตไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้อง ต้องเป็น
นะครับให้เราก่อนอย่างนี้เลย
ตาข่ายถักตาข่ายเหล็กถักสู้ชีวิตตราหมาดำ
เวลาตั้งตั้ง
<laughs> ถ้าไม่สู้ชีวิตนี้
บอกเลย
ไม่ได้ต้องสู้ชีวิตนะครับ
อย่า ตั้งแนวขนานกัน
เพราะว่าวันๆ
แล้วมาดูสองเส้นหลังชิดกันดูสองเส้นหลังชิดกันยังไงก็คือว่า
ไม่รู้ เจออะไรบ้าง บางวันก็
ไปห่างกันเชือกอันนี้คือเชือกโครง
พายุก็ กระหน่ำโหมนะครับบางวันก็
นี่ครับ
ต้อง
มันจะมาด้านหลังมันจะมาชิด
ดิ้นรนปากกัดตีนถีบ <laughs> เพราะฉะนั้นจึง
สองเส้นหลังเริ่มเข้ามาชิดเรื่อยๆ นี่ครับให้มันชิด
เป็นตะข่ายเหล็กถักสู้ชีวิตตราหมาดำเด้อ
เข้าไม่ได้
<laughs> ครอบครัวสมาชิก
ตอนหักมามันจะเข้ายาก
สมาชิกครอบครัวหมาดำโอ้ยวันนี้มันเป็นอะไรสงสัยไม่ได้แก้นะ
ไปก็ใส่
มัน เมาเห็ดหรือเปล่าหรือเมาซาก็ไม่รู้เพราะว่าเมื่อกี้พักเที่ยง กินข้าวนะครับพี่
นี้ค่อยๆเหยียบไปก่อนนะ
เขาก็ทำ ต้มไก่ใส่ใบชาโอ้โห สดน้ำกัน <laughs> มันก็เลยทำให้ เอ่อบางทีพูดผิดพูดถูกนะครับบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ธรรมดานะครับเมื่อได้ ได้รับประทานอะไรเข้าไปนะครับ
เอาแค่
<laughs> เดี๋ยวกลับเมืองไทยพฤศจิกายนเจอกันแน่แพร่ <laughs> แพร่ตอนนี้แพร่ก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มีสักหนึ่งเครื่องเลย
ไม่เข้าเพราะว่า
มีหรือเปล่าวะเออยังยังนะมีแต่ พะเยากับแพร่นี้ไม่รู้ยังไงนะคนถามเยอะนะแต่ว่ายังไม่ได้ลงกลายเป็นว่าเลยไปหน่อยเป็นลำปางเนี่ยเต็ม <laughs> ลำปางสามเครื่องนะครับมีเวียงชัย แล้วก็เอ่อสองเครื่องแล้วก็เชียงของเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นมันเชียงรายเอ๊ยยังไง ลำปางก็คือ โอ้ลำปางอยู่ที่วังเหนือกับแจ้ห่มแล้วก็อำเภอเมืองโอ้นะอำเภอเมืองก็ยังไม่ได้ลงก็มัด มัดจำเอาไว้ นะครับยังไม่ได้ลง <laughs> จองเครื่องเอาไว้แล้วนะครับลำปางลำปางก็เลยเต็ม แต่แพร่กับพะเยาเนี่ยคือ พะเยานี่ก็เลยลำปางไปแพร่ก็มาอีกฝั่งหนึ่งมาทางอุตรดิตถ์อย่างนี้เนาะแพร่ยังไม่มีนะครับน่าน น่านก็เหลือหนึ่งเครื่องถ้าจะให้ครบสามเครื่อง ก็เหลือหนึ่งเครื่องนะครับจังหวัดน่านเด้อ <laughs> นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ ตำบลพระยืนนะครับอำเภอพระยืนจังหวัด ขอนแก่นนะครับ ผมก็มาส่งเครื่องให้กับคุณปูเนี่ยคุณปูเสื้อสีส้มๆนะครับวันนี้ สามีก็ส้ม ภรรยาก็ใส่เสื้อส้มเป็น เสื้อในกลุ่มของแกที่อยู่ที่นี่นะครับเป็นครอบครัวของแกนี่แหละไม่ได้เกี่ยวกับอะไร สีสันทางการเมืองอะไรหรอกนะครับ พี่เขาเป็นสีเสื้อที่เขาชอบเขาทำมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ มาใส่เพราะว่าเอ้าทำไมใส่เสื้อสีเดียวกันผมมาถึงผมก็เป็นเสื้อทีม ครอบครัวมาเสื้อครอบครัวหมาดำมาเขาก็สีส้ม <laughs> ก็เลยว่าเอ้า ไม่ได้เกี่ยวอะไรเด้อเขาบอกก็คือ พี่ปูตื่นขึ้นมาก็หยิบเสื้อตัวนี้มาใส่อาบน้ำอาบท่าแล้วแฟนแกก็ใส่เสื้อสีส้ม เหมือนกัน เดินออกมาเอ้าทำไมใส่เสื้อสีเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ทำไมใส่เสื้อสีเหมือนกันได้เออมันมีความบังเอิญได้เหมือนกันนะครับ ครับมีภรรยาที่อยู่ด้วยกัน <laughs> นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาส่งเครื่องพี่เขาก็ได้ติดตามผม มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ตัดสินใจเลย ทำธุรกิจอะไรมาก็หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะ เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือพี่เขาก็ทำหลายอย่างล่าสุดก็มาทำ ธูปธูปส่งให้กับร้านส่งอะไรแบบนี้ก็แกบอกว่าฝนตกมันทำไม่ดีนะครับ คือคือถ้าละอองฝนมาเนี่ยฟ้ามืดครึ้มเนี่ยคือทำธูปไม่ได้แล้ว
มาด้านหน้า
มันจะทำให้ขึ้นลาอะไรของแกก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ แต่แกก็เลยอยากเปลี่ยนอาชีพมาทำอย่างอื่นบ้างนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี คุราชสูงเนิน อ๋อคุณสุรศักดิ์ที่ไปดู ที่จะไปดูเครื่องพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับที่สี่แยกลำพะเพิงนั่นแหละลูกน้องวันนี้ผมอยู่ขอนแก่นไงก็เลยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะอยู่อีกหนึ่งวัน แล้วก็น่าจะถึงวันมะรืนนะครับถึงปักธงชัยกลับไปเคลียร์งานออฟฟิศหน่อย ออกมาเป็นอาทิตย์กว่าแล้วรอบนี้รอบก่อนนั้นสามอาทิตย์ได้เข้าบ้าน รอบนี้สองอาทิตย์ก็พอ <laughs> เดี๋ยวกลับไปนะครับอำเภอปักธงชัยเด้อ โอ้ยแบตหมด เอาไอ้ สายไฟมาเสียบแบตให้หน่อยมีไหมแบตจะหมดลืมลืมดูเนี่ย มาส่งเครื่องให้กับพี่เขานะครับพี่ปูแล้วก็ เขาก็ทำมาหลายอย่างล่าสุดก็ทำธูปขาดทุนไปเยอะแยะนะครับฝนตกก็ทำไม่ได้ต้องทำตลอดเวลาคือทั้งฝุ่นทั้งอะไรแกบอกนะแกก็เล่าว่าอยากหาอาชีพที่ มัดจำ
แต่ถ้าท้ายมันออกแบบนี้นะครับเราต้องตั้งปีก
คน เก็บศพโอ้ ก็เอ๊ะเหมือนถามแล้วใช่ไหมเมื่อวาน ถามว่ามัดจำเท่าไหร่ครับแพร่แพร่ก็ ทุกที่เหมือนกันมัดจำแปดสิบ แปดหมื่นห้านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็นัดวันส่งเครื่องเลยนะครับนะ คือ ถ้าจองสิทธิ์อ่ะสองหมื่นแต่ถ้ามัดจำให้ครบแปดหมื่นห้าก็ครึ่งนึงแหละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นัดวันส่งเครื่องเลยถ้าคุณพร้อมวันไหนก็บอกมาเลย เครื่องมีพร้อมอยู่แล้วนะครับ ก็ไปส่งให้ ถึงบ้านถึงช่องสอนเสร็จนี่กำลังสอนพี่เขา
ผมจะบอกก็คือ
นี่ทำเสร็จไปม้วนหนึ่งแล้วนะครับกำลังจะแลบ หมาดำเป็นอย่างนี้นะครับถ้าทำเสร็จแล้วนี้ม้วนหนึ่งแล้วนะครับมาก็มาตั้งเครื่องแล้ว หลังจากตั้งเครื่องแล้วก็
พอให้ สไลด์ออกได้
ทำหลายๆอย่างสอนทั้งสอนทั้งอะไรก็เสร็จไปม้วนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงกินอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็ มาสอนอีกตานิ้วครึ่งเมื่อเช้านี้ทำตาสองนิ้วไซส์เมตรห้าสิบเสร็จไปแล้ว นี่ก็มาทำตา เอ่อนิ้วครึ่งนะครับกำลังเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรถักกันแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่แหละ พอพี่เขาทำเอ่อมันทำไม่ได้มันตากตากฝนถ้าตากแดดได้ตากฝนไม่ได้ เพราะนั้นขึ้นลาอะไรเงี้ย ก็ขาดทุนก็หลายเที่ยว แกก็เลยมาหาทำอะไรที่แบบว่า มันทำที่บ้านได้ อาชีพทำที่บ้านได้ แล้วก็ทำในร่มแล้วก็มีรายได้ไม่บูดไม่เน่า <laughs> สรุปก็มาเจออ่า เครื่องถักตาข่ายสู้ชีวิตตราหมาดำนะ ก็ดูตั้งแต่จริงๆแล้วแกดูบอกว่าดูผมตั้งแต่ก่อนปีใหม่ เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ ก็ติดตามมาเรื่อยๆว่าเฮ้ยหลอกหรือเปล่าวะชัวร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะไปได้เหรออาชีพนี้ก็มันมีร้านขายเยอะแยะอยู่แล้ว เราจะไปขายสู้กับเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคนจะลงทุนเนาะเพราะว่าก็ เจ็บช้ำมาจากธุรกิจเก่าแล้วนะมันก็ถ้าจะมาลงทุนอีกใหม่มันก็คงจะ ต้อง ใช้เวลาหรือไม่ก็ต้อง
ถ้าลวดมันออกแบบนี้
เยียวยาหัวใจ <laughs> เพราะช้ำ
ให้เราคลาย คลายออกก็คือหมุน
สรุปแกดูผมตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว
คลายออก เข้า
ซึ่งเป็นช่วงที่ผมขายเครื่องแรกๆด้วยนะครับนะ
คลายออก
ผมเปิดขายเครื่องแรกๆก็เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนี่เองไม่ได้นานอะไรเลย
นิดนึงนะครับ
พฤศจิกาธันวา ก็ขายได้ไม่กี่เครื่องนะเพราะว่า
ลองคลายดูครับลองสังเกตดูว่าตัวไหน
รุ่นพี่ๆเขาก็มั่นใจมั่งไม่มั่นใจมั่งว่าผมจะพาตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
เข้าไปเยอะ แนวลวด
ดูหน้าผมอย่างนี้นะ
เข้าเยอะกว่าเราคลาย
เขาก็ บางคนเขาก็ คือถึงหน้าตาจะดีแค่ไหนอะ
คลายคลายแบบ
แต่ว่า
สไลด์ได้
จิตใจเราก็ไม่รู้ไง <laughs> ใช่ไหม
เอาครับทีนี้นะครับได้แล้ว
เขาบอกว่า
พอเราปรับเบรกเสร็จแล้วนะครับปรับออกมานิดนึงอย่าเพิ่งล็อกครับ
อะไรอ่ะ
เหยียบไปก่อน
น้ำใจมนุษย์สุดลึกล้ำเหลือกำหนดใช่ไหม
เหยียบเพราะว่าเวลา อ่า
ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่
เราปรับเบรก
เคี้ยวคด ก็ไม่เลี้ยวรถเออก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน <laughs> ที่เขาบอกไว้ เออนะ ก็คือหน้าตาเนี่ย ดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่าใจที่อยู่ลึกๆนั่นแหละมันเกี่ยว <laughs> มันสำคัญ เพราะฉะนั้นนะครับเขาถึงว่าถึงเถาถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้อยู่นะครับเพื่อนๆนะ
เห็นไหมครับ
พี่แกก็ดูผมตั้งแต่เดือนพฤศจิกาผมก็ลงเครื่องใหม่ๆเหมือนกันตอนนั้น
ถ้าจะดูว่าได้หรือไม่ได้เรา
หลายคนก็กล้ามั่งไม่กล้ามั่งลังเลมั่งยึกยักมั่งอะไรเงี้ยนะ
มันยัง
แรกๆก็ดิจะเล่าให้ฟังตลกมากเลยสนุกสนานนะ แล้ว หลังจากแกดูมาจนมาถึง เดือนนี้
มันจะถักง่าย
<laughs> นี่เดือนอะไรโอ้เดือนที่แล้วเนาะไม่ใช่เดือนนี้อันนี้ก็เพิ่งวันที่ วันที่ห้าเองนะครับเดือนที่แล้ว
มันเริ่ม
ตัดสินใจได้นะครับว่า เอ่ หลังจากดูคนอื่นเขา แบบว่าเขาเสี่ยงให้คือไม่ต้องมีค่าความเสี่ยงอะไรแล้ว <laughs> หลังจากที่ว่าเฮ้ยทำไปก่อนมึงทำก่อนเองทำก่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เข้าแล้วแต่ว่า
เขาก็ ดูมาเรื่อยๆเดี๋ยวลงจังหวัดนั้นเดี๋ยวลงจังหวัดนี้เดี๋ยวลงจังหวัดนู้นเมื่อกี้ยังคุยกัน
เพราะว่านี่ตาม
ผมเห็นอยู่อันนึงว่า เห็นประกาศขายเครื่องมือไม่รู้ใครบอกผมนี่แหละขายเครื่องมือ <laughs> เครื่องมือก่อสร้างนะ ที่ว่าทำเครื่องแรกๆอ่ะ ผมติดลบ